บอกซะก่อนนะว่าไอ้คำว่าฟันธงเนี่ยมันไม่ใช่แปลว่าผมต้องมาฟันธงมันแต่มันเป็นเพราะว่าในเมื่อผมจำวิชาได้เยอะขนาดนี้ผมจำเส้นทุกเส้นบนฝ่ามือได้จำสมผุดสีต่างๆบนฝ่ามือได้จำดาวต่างๆได้จำหลักวิชากฎเกณฑ์ต่างๆได้เดี๋ยวตอนนี้เราเริ่มเปิดตัวดูดวงแล้วตั้งแต่ดูกาชาดมานั่งดูระเบียงโหรประจำโรงแรมชาลีน่ากับรอยัลปรินเซสเนี่ยอีกแป๊บเดียวเราจบแล้วเนี่ยนะถ้าวิชามันใช้ไม่ได้เราจะได้เลิกมันแล้วไปทำงานได้สายเศรษฐศาสตร์ตอนนั้นพี่วิทวัจน์ก็รู้ว่า
อืม
ตลาดหลักทรัพย์กำลังมาแรงบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์เรื่องอสังหา asset กำลังดีไปเลยเพราะเราจบเศรษฐศาสตร์เพราะฉะนั้นจากนี้ใครมาดูจะทายแบบแรงๆเลยกูรู้อะไรทั้งหมดในหัวบอกหมดดวงชะตานี้มีเกณฑ์หย่าร้างมีเกณฑ์รวยอีก2ปีมีเกณฑ์ไปต่างประเทศภายใน1เดือนมีเกณฑ์เปลี่ยนงานมีเกณฑ์ได้โบนัสมีเกณฑ์มีโชคฟันธงฟันธงฟันธง ไม่ได้ฟันธงเพราะมั่นใจแต่ฟันธงเพราะว่า ไอ้วิชาเหล่านี้เราไม่ได้คิดเอาเอง
อ
ก็จำ
ดวงมัน
า
วิชามาจากครูบาอาจารย์
บอก
ซึ่งมีมาเป็นพันปีถ้าไม่แม่นกูจะได้เลิกไง
อ๋อ
<laughs> นี่เข้าหมาย
แต่
โอเค
งี้
จริงนะ
แต่จริงๆแล้วเป็นนักเศรษฐศาสตร์เพราะจบเศรษฐศาสตร์มา
จบเศรษฐศาสตร์ธุรกิจหอนค้า
อื้อฮือ
จริงๆแล้วก็ชอบเศรษฐศาสตร์อาจจะอยากจะเข้าไปทำงานในตลาดหลักทรัพย์ว่างกันนะว่า
มันคล้ายกันนะเศรษฐศาสตร์มันมาจากข้อมูลเชิงสถิติเหมือนกัน
อืมอ่า
แต่เศรษฐศาสตร์เนี่ยเจ้าเล่ห์มาก ด้วยปัจจัยอัตราดอกเบี้ยคงที่ด้วยปัจจัยราคาน้ำมันไม่เปลี่ยนแต่เวลาเราทายดวงอ่ะจะไปด้วยเหตุปัจจัยมีผัวรวยนะด้วยเหตุปัจจัยต้องงี้ไม่ได้มันต้องทายเลยเพราะนั้นวิชาดวงเนี่ยมันยากกว่าเศรษฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์
เนาะ
มันล็อกสเปคไว้เลย
เอาเลยถึงขนาดนั้นเลย
ใช่อัตราดอกเบี้ยเงินเฟ้อต้องคำตั้งเท่านั้นตรงนี้จึงจะมีผลออกไปตรงนี้ถูกต้องไหม
อา
อินพุตข้อมูลเข้าไปแล้วมีผลในเขาเรียกว่าเป็นการพยากรณ์ทางเศรษฐศาสตร์เขาก็มีข้อมูลอินพุตเข้าไป
เอาละไหนๆก็พูดถึงเศรษฐศาสตร์นะนี่เป็นนักเศรษฐศาสตร์ขออนุญาตเข้าสู่ เรื่องของการสลับราศี
ครับ
อืม
เรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
เศรษฐกิจในปีนี้ราศีไหนที่จะเปลี่ยนจากยากจนเป็นร่ำรวยบ้าง
ว้าย
หยิบธง
มาแล้วมาแล้วนี่
ยกธงว้ายยกธง
ตามหลักทางโหราศาสตร์ดาวพฤษฎีโลกพ้นจากวิกฤตเมื่อปี 2566 ที่ผ่านมาโควิดผ่านไป ทุก 84 ปีจะมีครั้งหนึ่งเมื่อ 84 ปี 2 รอบที่แล้วเกิดโรคหาระบาดรัชกาลที่ 3 84 ปีต่อมาเกิดโรคไข้หวัดสเปนคนตายทั่วโลกมากมายแล้วมาถึง 84 ปีรอบนี้คือเมื่อปี 2559 ถึงปี 2566 7 ปีดาวมฤตยูจะโคจรทับดวงโลกดวงเมืองครั้งหนึ่ง เพราะนั้นเนี่ยมันเลยเกิดโควิด 8 มีนาที่ผ่านมาดาวมฤตยูเนี่ยพ้นจากดวงโลกดวงเมืองไปแล้ว แต่รอดาวดวงหนึ่งคือดาวพฤษฎีมาให้คุณ ตั้งแต่วันที่ 9 มกราคมปี 2567 นี้ดาวพฤษฎีเดินหน้าในราศีเมษเล็งราศีตุล เพราะฉะนั้น ราศีเมษกับราศีตุลจึงเป็นราศีที่มีเกณฑ์การเปลี่ยนชีวิตถ้าใครดูรายการนี้แล้วเกิดกำลังใจเกิดเลิกป่วยใจฮึดสู้คิดลงทุนคิดขยับขยายเปลี่ยนแปลงมันจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ปั้งสมใจคือราศีเมษราศีตุลสู้แล้วรวยเปลี่ยนชีวิตฟันธง
นี่
ยังไง
นี่ราศีเมษและราศี
ยอด
ตุล
ตุลนะครับเอาละเราสลับชีวิตของหมอลักษณ์เข้าสู่เรื่องของราศี
ถูกต้อง
อันที่หนึ่งไปแล้ว
ครับ
กลับเข้าสู่ชีวิตของหมอลักษณ์
สู้แล้วรวย ชีวิตของอาจารย์บ้าง เห็นบอกว่าบ้านไฟไหม้จนไม่เหลืออะไรเลย
มันสองประเด็นนะในดวงผมเนี่ยดาวในดวงผมเนี่ยมีดาวพันธุแปลว่าบ้าน แปลว่ารถยนต์ เป็นมรณะ แปลว่าบ้านต้องไฟไหม้จะไม่มีบ้านรถไม่มีชาตินี้ในดวงเลยนะ
ในดวงตั้งแต่หมายความว่า
ในดวงกำเนิดเวร
ตั้งแต่เกิดกำลังจะถาม
ดวงคือเวรกรรมบุญนำมาเกิด เราสะสมไว้หลายชาติภพทั้งบุญและบาปมันจะมาปรากฏในรูปดวงกำเนิดเพราะนั้นเราก็ดูแล้วว่าปี 2543 จะเกิดไฟไหม้บ้านพ่อแม่ตายในบ้าน
จ๋อรู้มาก่อน
รู้ก่อนจึง
จากการดูดวงตัวเอง
ถูกจึงไปกราบสมเด็จเกี่ยวก็ไปพบท่านที่คณะหารบอกว่ารีบบวชเลยดูดวงว่าไฟจะไหม้บ้านใช่ไหมให้รีบบวชบอกแต่บวชเสร็จจะไม่ให้อยู่ที่วัดสะเกตจะส่งไปอยู่กับหลวงพ่อบุญมาที่วัดผาเกิ้ง ไม่มีน้ำไม่มีไฟ มันจะได้แก้เคล็ดบอกหลวงพ่อผมขอคิดก่อนได้ไหมครับ <laughs> บวชแล้วไม่ผมอยู่วัดให้ผมไปอยู่วัดผาเกิ้งชัยภูมิผมอาจจะไม่ไปครับไม่ได้ ตัดสินใจเลยอ่ะตกลงบวชนะเมษานี้บวชเลยกำหนดวันบวชเลย
จะบวชแล้วไม่บวชไม่งั้นไฟไหม้
3-4 เมษาบวชเลยกำหนดบวชก็เมษาพฤษภามิถุนากะจะสึกประมาณกรกฎาแต่ปรากฏว่าวันที่ผมสิกขาลาเพศเนี่ยในปี43คือ18เนี่ยลาบวชตอนตี 5ตามเลิกเนี่ย ไฟไหม้บ้านเกลี้ยงเนี่ย เหตุเกิดจากคนเมายาบ้าเผาบ้านตัวเองและอยู่ติดบ้านผมลมมันพัดมาไฟไหม้หมดแล้วเป็นข่าวหน้าหนึ่งในปีนั้นเนี่ยบังเอิญปี43ถ้าย้อนหลั
อ้ยา
นี่ไง
งนะเขาเป็นปีนี่แม่ผม
โอ้โห
ปีนั้นเป็นปี43เห็นไหมนะไฟไหม้บ้านเกลี้ยงผม พอศึกเสร็จผมกลับมาบ้านเนี่ยไอ้โทรทัศน์ผมเนี่ยมันอยู่คาประตูพ่อบอกว่าเสื้อผ้าเองเนี่ยเอามากองไว้ให้ได้กลัวศึกแล้วไม่มีเสื้อผ้าใส่พ่อได้แต่หูรูดตัวเดียวโทรทีวีพ่อชอบดูดึงมาได้แค่คาประตูลูกเอามาไม่ได้ ผมจำได้พาพ่อแม่นะไปกราบคุณเปลวสีเงินคุณเปลวสีเงินเป็นที่เคารพนับถือคุณเปลวบอกหาบ้านให้พ่อแม่อยู่พักฟักเงินในกระเป๋ามานะอ่ะเอาไว้ไปหาที่อยู่ก่อน
อ๋อ โอ้โห
โอ้โห
อาจารย์จำรายละเอียด
แม่นมาก
โอ้โหชีวิตเนี่ยคือเป็นหมอดูมันมีคนบัตรแล้วมันเป็นเรื่องราวที่จำได้มันมีเรื่องราว
เอาละครับ สลับราศีที่สองเลยครับไหนๆก็พูดถึงอัคคีภัยไหนๆก็พูดถึงอุบัติเหตุเรื่องของเพศภัยทั้งหลาย
ครับ
ราศีไหนครับในปีนี้ที่จะเกิดอุบัติเหตุใหญ่เช่นอัคคีภัยเช่นใดๆอะไรประมาณนี้ราศีไหนครับ
ไฟไหม้น้ำร้อนลวก นี่พี่วิทวัจน์โยนระเบิดให้ผมเพื่อให้คนเกลียดแล้วนะเนี่ย
ไม่ใช่
ให้ระวังตัวค่ะ
ให้ระวังตัวก็แบบที่
คืออย่างนี้ ในปี 2567 เนี่ยมันเข้ายุคที่ 9 เดี๋ยวเราจะพูดกัน ยุคที่ 9 เนี่ยแล้วปีนี้เป็นปีอะไรปีมังกรใช่ไหม
ครับ
ปีมะโรงงูใหญ่มังกร
มังกร
มังกรไม่ใช่มังกรทองมังกรไฟ
<laughs> มังกรพ่นไฟ
ดังนั้นมันจึงไปเริ่มต้นยุคเข้าปีมังกรไฟมันจึงเกิดพลุระเบิดที่สุพรรณเห็นไหมมันน่ากลัวนะเห็นไหม เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของอัคคีภัยและเรื่องของเพลิงเนี่ยจะน่ากลัวในยุคที่ 9 นับตั้งแต่ปี2567ไป20ปี
อืม
เพราะฉะนั้นปีที่แรงที่สุดเนี่ยคือต้องระวังในทุกชนชั้นในทุกบุคคลแต่ราศีที่ต้องระวังมากๆเนี่ย ราศีกุมราศีสิงห์ นะราศีกุมกับราศีสิงห์
สองราศีนี้
สองราศีเนี้ยเป็นราศีที่โดนเต็มๆและสามราศีมีนมันมีราหูซึ่งเป็นธาตุลมไปอยู่ด้วยเพราะนั้นเนี่ยมีน กุมสิงห์ ต้องระวังให้มากหน่อย แต่อย่ากลัวเพราะนั้นหาพระกำแพงศอกกำแพงเขย่งทำประกันอัคคีภัยไว้หันหนทางป้องกันนะและที่บอกเนี่ยมีนสิงห์กับกุมเนี่ยที่ต้องระวังเพราะว่าดาวเสาร์มันทับในปี67เนี่ยนะสำคัญเนี่ยนะคืออาจจะแค่น้ำร้อนลวกไฟไหม้อย่างนี้ก็ได้นะมันหลายอย่างนะความร้อนต้องระวัง
อืม
นะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ